สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับเขาอีกแล้วนะเขาอยู่เพเปอร์โซค่ะ วันนี้ก็ จากคำถามของน้องๆเนาะ ที่ถามว่า ทำยังไงให้เพอ เขาเองก็เป็นพวกสักแต่กดอ่ะเขาก็บอกไม่ถูกเหมือนกันอ่ะเพราะว่าบางทีมันก็เพอบางทีมันก็ไม่เพอนะ จริงๆ อืมไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนั้นเดี๋ยวเขาลองเล่นให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะแต่ส่วนใหญ่อะถ้าเพออะมันแล้วแต่ ละแล้วแต่คนแต่ละคนเนาะ บางคนก็จะแบบว่า ถนัดเพลงช้าก็เพอเยอะถนัดเพลงเร็วก็เพอเยอะแล้วแต่อะแล้วก็ มันแล้วแต่เพลงด้วยเนาะแต่ของเขาเขาลองเลือกเพลงช้าๆดูเนาะซึ่งเพลงที่เขาเลือกมาเนี่ยชื่อเพลงว่า Stay เนาะ ก็ลองดู นี่ เพลงเนี้ยเพอมันจะอยู่ตรงกลางนะเพื่อนๆ แต่ว่าเขาก็เพอไม่ค่อยลงเท่าไหร่ นี่อ่ะสามละ เอาเน้นแบบเพอแล้วกันเนาะ จริงๆถ้าใครแบบทำ quest อะไรแบบเนี้ยเขาแนะนำให้กดเพลงช้าๆไว้ก่อนเนาะ มันจะทำให้เราแบบเพอได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย มีตังทำไมลูก อย่าทำอะไรพี่เลนพี่เลนนะมีตัง แม่เล่นอยู่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บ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 ไม่เอา อย่าแกล้งแม่นะเดี๋ยวนารูโตะมาเลย นารูโตะมาแล้วนารูโตะมาแล้ว อย่าแกล้งนะ อยู่เฉยๆก่อนเลยนะ <laughs> ที่เกาะเยอะแยะก็มีทำไมไม่เกาะโลก อ้อ บางเพลงเขาก็เพอได้เป็นล้านเลยนะเพอคะแนนอะไรอย่างเงี้ย แต่เพลงนี้เขาก็เพอไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แต่ก็พอเพอได้อยู่ได้สี่แล้วเนาะเพลงสี่ หรือไม่ก็เพื่อนๆลองแบบไปตั้งค่าปลด เอฟ ที เอส ก็ได้ถูกหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปเปิดให้ดูนะว่าแบบ จริงๆเกมนี้ก็มีเหมือนกันเนาะแต่ว่า ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆตั้งค่าด้วย แล้วก็ขึ้นอยู่กับ speed ของเครื่องด้วย ถ้า speed แรงก็ได้อยู่ พี่ดาไม่แกล้งนะลูก งอแงไม่ได้หยุด โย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  เธอตอนนี้ย้ายไปอยู่ ออกกลางๆหลังๆอะเนาะ ถ้าเป็นคนที่แบบเป็นสายดูอ่ะก็เขาก็จะดูประมาณนี้เนาะ ถ้าเป็นสายจับจังหวะก็จะฟังเอาอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเขาก็คือไม่เก่งเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็ ยังไงก็ขอฝากติดตามเขาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะทุกคน บ๊ายบาย